เอ้าปัญญาเรียนเสร็จแล้วบ่
เรียนเสร็จแล้วครับ
เป็นจั่งไหนคือเห็นหน้าแบบนั้น
ก็ครูบอกว่าสิเปิดเทอมแล้ว แต่ว่า ยังมีโควิดอยู่เลยจะเอ็ดจังไดดี
เอาจังสิมื้อนี้แม่จะพาปัญญาออกไปข้างนอก แบบใช้ชีวิตแบบ new normal ก่อนที่จะเปิดโรงเรียน
ไม่ได้ออกไปข้างนอกนานแล้ว ไปเปลี่ยนชุดก่อน พ่อกับแม่
แอลกอฮอล์สเปรย์น่ารัก ทิชชู่เปียก Baby Wipe One Day Plus
แม่ไม่ได้ออกข้างนอกนาน เกือบเสีย
จั่งไหน การใช้ชีวิตแบบ new normal
ก็ได้อยู่
การที่เราออกไปข้างนอกก็คือ ให้เราเฝ้าระวังมากขึ้นใส่แมสเว้นระยะห่างและล้างมือบ่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วเราสิแล่นไปล้างมือตลอดได้บ่
บ่เฮาก็ต้องพก
บ่ได้
เจลแอลกอฮอล์ไปนำ
เดี๋ยวปัญญาพกไปเป็นจั่งไหนมื้อนี้ได้ใส่บ่
ใส่หลายเทื่อเลย
นี่ทิชชู่เปียกเบบี้ไว้น่ารักวันดีพัดเช็ดหน้าเช็ดผิวเช็ดเอียงก็คือมันบ่เป็นอันตรายต่อผิวคนแล้วก็ทำให้ชุ่มชื้นนำ
แม่น
มีวิตามินด้วยดีหอมด้วย
ฮะ
เนื้อผ้าหนานุ่มอ่อนโยนเป็นพิเศษเบบี้ไว้น่ารักวันเดย์พัด เหมาะสำหรับเด็กทารกสามารถเช็ดหน้าและเช็ดดากได้ด้วย แม่เนี่ยเวลาไปทำงาน ถ้ามีสเปรย์แอลกอฮอล์แบบนี้พกไปก็คือสะดวกในการที่จะหยิบใช้แต่ว่า
มันเบิดไวขนาดนี้เลยเหรอ
ก็เลย ฉีดหลายไงคะฉีดหลาย บ่ว่าจะเป็นลูกบิดประตูราวบันไดเวลาเข้าห้องน้ำก่อนและหลังเข้าห้องน้ำเราสามารถใช้ทิชชู่เปียกเบบี้ไว้วันเดย์พัดนั้นเช็ดได้ทำความสะอาด อันนี้สเปรย์แอลกอฮอล์ก็มีประโยชน์กับเราใช่ไหมในการใช้หนึ่งก็คือช่วยป้องกันเชื้อโรคได้ต้องป้องกันตัวเองด้วยในการที่จะออกไปข้างนอก สมมติว่าเปิดโรงเรียนอีหลีแล้ว
ก็ต้องพกไป
ก็ต้องพกไปนำแล้วกัน เพราะฉะนั้นคันสมมติว่าเบิดแล้วมีแบบ refill
รู้จัก
ก็คือมีแบบ เติมนะคะ แบบแกลลอน 1,000 มิลลิลิตร 1,000 มิลลิลิตรเดยวนาสามารถเติม ขวดสเปรย์แอลกอฮอล์เล็ก 50 มิลลิลิตรได้ถึง
ติ๊กตักติ๊กตัก20 ขวด
20 ขวดถูกต้องคันนี้คิดเร็วก็ต้องมาจ้าแล้วก็ถ้าสมมติว่าอยู่บ้านนะคะ เราก็จะมี นี่ค่ะแอลกอฮอล์เจลไว้สำหรับใช้ เพราะว่ามันจำเป็นในการที่แบบเวลาที่เราออกไปข้างนอกแล้วเรากลับเข้ามาที่บ้านเราก็สามารถใช้แอลกอฮอล์เจลก่อนได้เลย แล้วก็แอลกอฮอล์สเปรย์ก็เหมาะสำหรับทุกๆ คนในบ้านนะคะสำหรับพกพาออกไปข้างนอก มีติดตัวไว้นะคะ คุณแม่ก็หายห่วงไประดับหนึ่งแม่นบ่จ้า
แม่น
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้แม่จะเติมสเปรย์แอลกอฮอล์ให้นะจ๊ะ วิธีการเติมนะคะ เราสามารถใช้ syringe หรือว่าใช้ตัวกรอง หรือจะเทใส่ขวดโดยตรงก็ได้ค่ะ แล้วแต่ถนัดนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ สะดวกสบายขนาดนี้ต้องมีติดบ้านไว้แล้วล่ะค่ะ น่ารักแอลกอฮอล์ hand spray เป็นแอลกอฮอล์ 75% ลดการสะสมของเชื้อโรคและแบคทีเรียได้ถึง 99.9% แถมยังเป็นแอลกอฮอล์ food grade คือปลอดภัยใช้แล้วไม่ต้องล้างออก สามารถสัมผัสอาหารได้ แห้งไวใช้ดีไม่มีกลิ่นฉุน สีของแอลกอฮอล์ไม่ติดเสื้อผ้า เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวค่ะ